ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 38 นะคะ สัปดาห์ที่ 14 ถึง 18 กันยานะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็ออกพบลูกค้าทั้งหมด 3 ที่นะคะ ก็จะมีนาราย เอเมคลินิก เมโกคลินิกนะคะ ของนาราย Property นะคะ ก็สรุปในที่ประชุมนะคะ ลูกค้าก็มีความสนใจ แต่ว่าอาจจะต้องขอ test สัก1เดือนก่อนนะคะ แล้วก็ขอราคาพิเศษมานะคะ ซึ่งก็ขอราคาที่ 20,000 ต่อเดือนนะคะ ซึ่งหนิงก็ให้ไปแล้ว ซึ่งทาง เจ้าหน้าที่นะคะ ก็คุณเกรียงยศเนี่ยเขาก็จะไปคุยกับทางทีมงานก่อนนะคะ ว่าเห็นด้วยกับ สื่อตรงนี้ไหมนะคะ เพราะว่าเขาก็มองว่าเป็นสื่อที่น่าสนใจนะคะ ในส่วนของที่2นะคะ เอเมคลินิกค่ะ ก็เข้าไปพบกับทีม ดิจิทัลนะคะ ซึ่งลูกค้าก็มีความสนใจQ Cellular กับ Onsite นะคะ ซึ่ง Q Cellular เนี่ยก็ มีความสนใจตั้งแต่เบื้องต้นที่หนิงโทรเข้าไปคุยแล้วนะคะ แล้วก็ตัว Onsite เนี่ยเขาสนใจที่จะเอาไปวางที่สาขาต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีเซลล์ในการโทรขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสื่อที่น่าสนใจ แล้วก็เขาจะเอาไปนำเสนอกับทางทีมผู้บริหารอีกทีนึง แล้วก็จะแจ้งกลับมานะคะ ส่วนเมโกรคลินิกอันนี้ก็คือคุยกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎานะคะ ซึ่งอันนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสได้เข้าไปพบกับทาง เจ้าของเมโกรคลินิกเลยนะคะ ซึ่งทางคุณพลอยเนี่ยก็มีความสนใจมากนะคะ เดี๋ยวคุณพลอยจะวางแผน เรื่อง งบแล้วก็การตลาดนิดนึง เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ย เพิ่งปรับปรุงเสร็จนะคะ ทีนี้ก็เลยจะต้องดูว่าจะต้อง วางในส่วนไหนที่ คิดว่าน่าจะทำรายได้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณปอยจะแจ้งกลับอีกทีหนึ่งนะคะ อัปเดตในงานของ week นี้นะคะ ในเรื่องของ onsite ตอนนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้าที่สนใจเป็น Noble กับ MS Clinic นะคะ ซึ่งก็รอสรุปกับทางผู้บริหารก่อน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ AdWords กับ SEO ที่หนิงนำเสนอเพิ่มเติมจาก Q Cellular ไปนะคะ ช่วงนี้ก็มีเริ่มถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการขอ Report Google Search นะคะ มีสอบถามเรื่องค่า service ต่อเดือนเราคิดเท่าไหร่นะคะ หนิงก็เลย แจ้งไปที่ 15% ของยอด budget นะคะ ซึ่ง ก็ได้ปรึกษากับต้อมนะคะ ว่าโดยปกติแล้วเขาคิดค่า budget กันประมาณเท่าไหร่นะคะ ต้อมก็บอกว่าประมาณ 10-20% ก็จาก budget นะคะ หนิงก็เลย แจ้งไปที่ประมาณ 15% นะคะ เพื่อที่จะให้ได้งานมาก่อน นะคะ แล้วค่อยราคาอื่นๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะคะ ในส่วนของตัวสัปดาห์นี้ก็คือจะมีเรื่องการประสานงาน Q Cellular ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็น อย่าง AQSA เนี่ยคือลูกค้าซื้อไป3โค้ด แล้วก็จะมีการวางโค้ดทั้ง3โค้ดในช่วงในเวลาเดียวกัน นะคะ แล้วก็พอดีกับที่เอาซอสของเขาเนี่ย แตกต่างกันนะคะ คนละ URL ที่ดูแล เพราะฉะนั้นก็เลยต้องประสานงานค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่า URL หนึ่งบางที บางที่เนี่ย ต้องประสานงาน 3-4 คนนะคะมาทำให้การทำงานล่าช้า นะคะแล้วก็ลูกค้าวางผิดด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ได้ประสานงานกับคนให้ช่วย ดูโค้ดให้กับลูกค้านะคะก็ค่อนข้างจะยุ่งกับ AQ นิดนึง ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะขายได้เพิ่มเติมนะสำหรับ AQ แต่ว่าลูกค้าจะขอดู 3 โค้ดนี้ก่อนนะคะ ว่า เบอร์ที่ได้รับเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้าง นะคะส่วนเรื่องที่เขาจะซื้อเพิ่มเนี่ยเขาเห็นว่าเขามีหลายโครงการแล้วก็อยากได้เบอร์ถ้า 3 โค้ดนี้ ประสบความสำเร็จสัก นิดนึงนิดหน่อยก็ได้นะคะก็ยังดีเขาก็จะมีการสั่งซื้อต่อนะคะถ้ารอบนี้ประสบความสำเร็จก็น่าจะขายได้ในระยะยาวนะคะ สำหรับลูกค้าเก่าที่เคยปฏิเสธนะคะอย่างเช่น LPN AP อะไรประมาณนี้ค่ะที่มีความกังวลเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆหนิงก็ได้ ส่งตัวสัญญาเบื้องต้นให้ลูกค้าดูนะคะแต่ว่าหนิงก็จะพยายามให้มันรัดกุมมากที่สุดให้เราเดือดร้อน ไม่ให้เราเดือดร้อนมากนะคะเนื่องจากว่าก็กลัวเหมือนกันว่าลูกค้าจะไปทำการตลาดที่เสี่ยงต่อการทำให้เกิดการร้องเรียนแต่ว่าจากที่สอบถาม LPN กับ AP ก็จะไม่เป็นลักษณะของการโทรนะคะก็จะเป็นลักษณะของการเอาเบอร์เพื่อไปส่ง SMS มากกว่านะคะรวมถึงการส่งโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยเพื่อที่ให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะคะอันนี้ก็พยายามคุยกับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง ร้องเรียนแล้วก็ราคาให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะลูกค้าส่วนมากเนี่ยจะติดเรื่อง งบการตลาดออนไลน์เนื่องจากว่าออนไลน์เนี่ยโดยส่วนมากเขาจะ plan เป็นปี เพราะฉะนั้นในการดึงงบมาใช้ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะแต่หลายๆที่ก็เอา คิวออนไลน์ของเรานะคะเข้าไปในแผนด้วยนะคะซึ่งก็โอกาสปีหน้าเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ ที่เราจะได้งบในส่วนนั้นเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นสื่อตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่มีที่ไหนไปนำเสนอนะคะ สำหรับตารางนัดพบลูกค้านะคะสัปดาห์หน้านี้ก็จะมี SCS นะคะที่ค่อนข้างติดต่อนานมากแล้วนะคะก็เพิ่งได้ นัดเข้าไปพบอาทิตย์หน้านะคะก็จะเข้าไปพบคุณเพลงแล้วก็ทีมดิจิทัลทั้งหมด นะคะรวมถึงผู้บริหารของเขาด้วยนะคะแล้วก็ Noble นะคะก็จะมีการเข้าไปคุยเรื่อง On-site นะคะแล้วก็ Q-Cellular อีกนิดหน่อย นะคะซึ่งทาง ผู้บริหารเขาก็จะเข้าด้วยนะคะซึ่งก็นัดได้สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับยอดขายนะคะของ Q Cellular นะคะ ก็ในเดือนนี้ก็มีศุภาลัย 75,000 แล้วก็ AQ Estate 75,000 นะคะ ก็จะพยายามปิดให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนไตรมาสที่ 3 เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะพยายามเร่งยอดเพื่อที่จะชดเชยเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือ Weekly Report ของหนิงสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ